วัดควนกาหลง วัดราษฎร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย จัดตั้งที่หมู่ เจ็ด ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล วัดควนกาหลง ถูกก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม จนมาถึงปัจจุบันนี้ วัดควนกาหลง มีอายุประมาณ ห้าสิบ ปี บรรยากาศในวัดร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของชาวพุทธ
เมตตาคือความรัก เมตตาภาวนาเนี่ย คือการทำให้ความรักเนี่ย ในสิ่งที่มีที่เป็นมันไม่เป็นทุกข์อ่ะ ถ้าคุณเมตตาอย่างเงี้ย คุณทำคุณก็จะสามารถเป็นบุคคลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในความรัก
สวัสดีครับ เรียนคุณครูประจำวิชานะครับ ผมนายอนิวัฒน์แก้วสุวรรณครับ เลขที่สามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสตนารามขาวเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนกเลืองยาเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพรธรรมเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดาโชติกุลค่ะ เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินันท์ชัยนคร เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ